สวัสดีครับสวนเกษตรเคอร์ฟิว สองพันยี่สิบ บายนายช่างครับ วันนี้เรากลับมาปลูกต้น ฝรั่งกิมจูกันครับ แต่ว่า เราปลูกวิธีพิเศษหน่อยนะครับ ก็คือปลูกในเข่งนะครับ ข้อดีของการปลูกในเข่งก็คือ เอ่อ เราสามารถที่จะ คุมธาตุสารอาหารที่จะใส่ลงไปในได้ คือปรุงดินทำให้ฝรั่งเรามีรสชาติที่อร่อยนะครับ คือตอนที่เขาออกผลเราก็เร่ง ไอตัวของใส่ธาตุสารอาหารที่เขา ต้องการนะครับ เราก็จะได้ต้นฝรั่งที่ มีคุณภาพนะครับ มีมีผล มีผลลูกที่น่ากินน่ากินให้เรานะครับ ปลูกเอาไว้กินเองนะครับ ปลูกในเข่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนของการปลูกในเข่งกันแล้วเดี๋ยวเรากลับมาสรุปกันนะครับ ครับผม ครับผม อันนี้คือ อุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการที่จะ ปลูกฝรั่งกิมจูนะครับ ฝรั่งกิมจูเราตอนกิ่งพันธุ์เอาไว้ น่าจะฟื้นเรียบร้อยนะครับ เราตอนกิ่งพันธุ์เอาไว้จากต้นแม่ เนี่ยครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะเป็นอย่างน้อยหนึ่งก็คือมีดินนะครับ ดินแน่ๆ แล้วก็อันที่สองก็คือจะเป็นปุ๋ยขี้วัวนะครับ ปุ๋ยขี้วัวที่เรามาเดี๋ยวเราจะมาผสมกันแค่สองอย่างนี้พอครับ ไม่มีประเด็นนะครับ แล้วก็ แน่นอนต้องมีกิ่งพันธุ์นะครับ กิ่งพันธุ์ฝรั่งกิมจูที่เราตอนเอาไว้นะครับ อ่าเราเราจะปลูกสองเข่งนะครับ เราจะปลูกสองเข่ง ก็จะเป็นอันนี้อีกอีกกิ่งหนึ่งนะครับ อันนี้อีกกิ่งหนึ่ง นะครับ ส่วนที่เข่งนะครับ ส่วนที่เข่งเราก็จะเตรียมเอาไว้แล้ว ก็คือ ข้างล่างก็จะมีกระถางใบเล็กหนึ่งใบนะครับ กระถางใบเล็กหนึ่งใบแล้วก็ รองพื้นนะครับ ด้วยไอ้ตัวของกาบมะพร้าวนะครับ กาบมะพร้าวให้มันเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ให้มันเป็นสี่เหลี่ยมสี่ด้านนะครับ สี่มุม อันนี้เพื่อเพื่อไม่ให้ดินเนี่ยมันมันทรุดตัวลงไป อย่างเร็วนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเก็บอุ้มน้ำได้ แล้วมันก็มีธาตุสารอาหารพอสมควรในตัวของของเขานะครับ คือไอ้ที่กระถางที่รองก้นหลุมไว้ก็คือไม่ให้ไอ้ตัวของต้นไม้เนี่ยมันทรุดตัวลงไปนะครับ เวลานั้นเราก็เปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนกระถางเปลี่ยนอะไรได้ถ้าต้นมันใหญ่ขึ้น แต่ มันเป็นกิ่งตอนไงครับ คือเรื่องของเรื่องมันเป็นกิ่งตอน ฉะนั้นมันก็โต กว่านี้อีกนิดเดียวนะครับ เราบำรุงปุ๋ยกว่านี้อีกนิดเดียวมันก็มันก็จะสามารถที่จะไอ้ตัวของออกผลผลิตได้แล้วแหละนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเริ่ม มาดูวิธีการผสมปุ๋ยนะครับ ก็โดยค่า default นะครับ โดยค่าปกติของมันก็คือเราก็จะ ผสมปุ๋ยลงไปแหละนะครับ ผสมปุ๋ยลงไปนะครับ เราก็จะผสมปุ๋ยลงไปในดินนะครับ ผสมปุ๋ยลงไปในดินนะครับ แล้วก็เอาดินปกปกลงมานะครับ เอาดินปุ๋ยสลับกับดินนะครับ ปุ๋ยสลับกับดินนะครับ แล้วก็ไล่ไปนะครับ ไล่ไปนะครับ ปุ๋ยสลับกับดินแล้วก็ไล่ไป โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูผลสำเร็จกันอีกทีหนึ่งนะครับ ทำมือเดียวไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ ทำมือเดียวไม่ค่อยถนัดนะครับ เดี๋ยวเราทำสองมือ แล้วเดี๋ยวเราได้ปุ๋ยสำเร็จแล้วเราก็ไปเริ่มปลูกกันครับผม ครับผม อันนี้คือต้นแม่ของเขานะครับ ต้นแม่ของฝรั่งกิมจูที่เราเอาไปปลูกเมื่อสักครู่นี้นะครับ เอาไปปลูกเป็นไม้กระถาง อันนี้ต้นแม่เนี่ยผมก็ก็จะเก็บไปรับประทานเองพอสมควรแล้วมันก็จะมีถุงพลาสติกที่ว่างๆอยู่นะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดดูนะครับ ลูกนี้ว่าโอเคไหม น่ากินมากนะครับ ฝรั่งฝรั่งที่เราทำเองอะครับ ฝรั่งที่เราห่อเองเนี่ย มันจะไม่มีสารพิษนะครับ มันจะไม่มีสารพิษ นี่ดูครับ น่ากินไหม ผิวมันดูน่ากินมาก ผมจะข่าวไว้ที่ต้นไว้ก่อนนะครับ อันนี้คือฝรั่งกิมจูที่เราเอาไว้ใช้นะ ไอเอาเราเราทำคลิปวิดีโอตอนกิ่งครับ ผมตอนกิ่งไปนะครับ แล้วก็มีคนมาแอบแอบคือภรรยาก็ <laughs> เห็นใจเขาก็เขาขอไปก็เลยขอไปกิ่งหนึ่งจริงๆผมจะเอาไว้ปลูกใส่ในในเข่งนะครับ ซึ่งต้นแม่มันเนี่ยผมจะปลูกใส่ในกระถางอันนี้ไว้นะครับ ใส่ในกระถางอันนี้ไว้ ฉะนั้นไอ้ตัวของเอ่อต้นมันเนี่ยมันก็ใหญ่พอสมควรนะครับ แล้วเราก็แรกๆเนี่ยเราไม่ไม่ได้ไอ้นี่มันนะครับ ไม่ได้ทำการห่อมัน มันก็เลยหนอนลงแมลงวันทองลง ไม่ได้กินผลเลยนะครับ
มาดูฝรั่งกิมจูนะครับ ฝรั่งกิมจูที่เราเก็บเอาไว้นะครับ แล้วก็ต้นแม่ อ่า อันนี้เป็นล็อตที่สามที่สี่แล้ว เก็บครั้งละประมาณ สี่ห้า ผลนะครับ เอามารับประทานนะครับ อันนี้เริ่มแก่ล็อตนี้ก็ได้ประมาณ สี่ห้า ลูกนะครับ แล้วก็เราลองเราลองเฉาะดูแล้วนี่ข้างในนี่แก่แน่นอนนะครับ แก่แน่นอน อร่อยมากครับ อันนี้รสชาติดีมาก รสชาติหวาน อมเปรี้ยวนิดๆนะครับ แต่ว่าเนื้อแน่นนะครับ อร่อยครับ ฝรั่งกิมจู สวนเกษตรเคอร์ฟิว สองพันยี่สิบ บายนายช่าง ใครอยากลองชิมมาก็คอมเมนต์มาได้เลยครับ ใต้คลิป
ครับผมก็กลับมาสรุปกันอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราปลูกฝรั่งกิมจูไปแล้วสองเข่งนะครับ สอง สองกิ่งนะครับ วิธีการเลือกกิ่งพันธุ์ก็คือเราจะเลือกกิ่งพันธุ์ที่เป็นลักษณะของกิ่งตอนมากกว่านะครับ เพราะว่ากิ่งตอนเนี่ยเนื่องจากว่าเราจะได้กิ่งใหญ่มานะครับ เราเลือกกิ่งได้ แล้วกิ่งใหญ่เนี่ยมันพร้อมที่จะ ออกดอกออกผลได้เลยนะครับ เมื่อเรามาปลูกในเข่งก็ใช้เวลาไม่นาน พอเขา พอเขาติดแล้วเนี่ย พอเขาติดแล้วเนี่ย เขาก็จะสามารถที่ออกใบแล้วก็ออกดอกออกผลให้เรารับประทานได้เลยนะครับ เอาต้นแรกๆก็ทิ้งไว้แค่ลูกสองลูกก็พอครับ เดี๋ยวให้ต้นมันใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วเราค่อยไว้หลายๆลูกหน่อยนะครับ ข้อดีของการปลูกฝรั่งกิมจูนะครับ การเลือกนะครับ การเลือกเราก็ไปดูขั้นตอนมาแล้วนะครับว่า เลือกกิ่งตอน เป็นลักษณะของกิ่งตอนดีกว่านะครับ ตอนนี้เราปลูกไว้สองกิ่งด้วยกันนะครับ ข้อดีของการปลูกในเข่งก็คือเราสามารถที่จะ ควบคุมน้ำควบคุมดินควบคุมอาหารธาตุสารอาหารตามที่ฝรั่งกิมจูเขาต้องการได้ว่าช่วงไหนเขาต้องการ ธาตุสารอาหารชนิดไหนนะครับ ส่วนปลูกเอาไว้เนี่ยปลูกในเข่งเนี่ยข้อดีของมันก็คือ เราสามารถที่จะปลูกเอาไว้ในพื้นที่ที่เราไม่มีดินนะครับ ไม่มีสมมุติว่าเรามีบ้านเป็นคอนโดถูกไหมครับ เรามีบ้านเป็น ทาวน์เฮาส์นะครับ ไม่มีดินสำหรับลงฝรั่งกิมจู แต่เราอยากปลูก นะครับ เราชอบการเกษตร เราก็ปลูกไว้ในเข่งนะครับ ซื้อเข่งลงทุนซื้อเข่งมานะครับ แล้วก็ดูอุปกรณ์ที่ที่ที่ผมได้อยู่ในสไลด์ตอนต้นๆนำมานะครับ แล้วก็จัดการ ปลูกซะนะครับ ปลูกแล้วก็ ไม่นานนะครับ เขาก็จะสามารถที่จะไอ้นี่ได้นะครับ ข้อดีของเข่งก็คือมันสามารถขยับไปไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าต้องใช้สองคนนะครับ แต่ว่าเราก็ข้างในเนี้ยเราก็จะใส่ไอ้ตัวของ อ่าทาไอ้ตัวของกระถางสี่เหลี่ยมเอาไว้ เพื่อจะ ทำให้มันตัวตัวต้นกิ่งพันธุ์ของเราเนี่ยต้นไม้ของเราเนี่ยมันยุบลงไปข้างล่างนะครับ หรือว่ารากชอนชัยลงไปใต้กระเข่ง แล้วเราก็ลองไอ้ตัวรับความชื้นด้วยไอ้ตัวกาบมะพร้าว ซึ่งมันจะอยู่ทนมาก นะนอกจากมันจะไอ้กระไอ้กระถางกับไอ้ไอ้กาบมะพร้าวเนี่ยมันจะมันจะมีประโยชน์อย่างเอออ่ามีประโยชน์ในการอุ้มน้ำแล้วก็มีธาตุสารอาหารอยู่เนี่ยมันก็ยังสามารถที่จะ ทำให้ตัวเข่งเราเนี่ย ลดน้ำหนักลงไปด้วยนะครับ ลดน้ำหนักลงไปด้วย เดี๋ยวสักพักหนึ่งเนี่ย
ดินข้างๆเนี่ยมันจะยุบไปนะครับ เพราะว่าตรงนี้ดินดินตรงนี้มันจะไม่ยุบเนื่องจากว่าเราลองด้วยกระถางเล็กๆเอาไว้กระถางหนึ่งมันจะไม่ยุบมันจะยุบด้านข้างเราก็แค่เติมดินเข้าไปข้างๆนะครับก็สามารถที่จะ เก็บไอตัวต้นฝรั่งกิมจูเอาไว้ได้หลายปีหน่อยนะครับสักสี่ห้าปีก็คุ้มแล้วครับสำหรับการปลูก บนเข่งนะครับเราก็มีฝรั่งเอาไว้รับประทาน คุณภาพของ คุณภาพของฝรั่งเนี่ยมันก็จะเราเนื่องจากเราเราปลูกในเข่งเนี่ยเราก็จะ ให้น้ำให้ปุ๋ยมันได้นะครับเราเราเราเรียกว่าควบคุมได้เราควบคุมได้ นั้นผลของฝรั่งกิมจูเนี่ย ถ้าในตลาดเนี่ยมันโลละสามยี่สิบสามสิบบาทนะครับหน้าหน้าที่ฝรั่ง เขาออกเยอะๆหน่อยเนี่ยฝรั่งกิมจูก็จะอยู่นะโลประมาณยี่สิบบาทนะครับแต่เราเราปลูกเอาไว้เนี่ยเราก็จะสามารถที่จะไม่ต้องไปซื้อที่ตลาดออกมานะครับคุณค่ารสชาติของฝรั่งกิมจูเนี่ยจุดเด่นของมันก็คือมันจะหวานอมเปรี้ยวเม็ดข้างในน้อย เม็ดข้างในน้อยเนี่ยทำให้เรากินแล้วเรา ได้เนื้อได้หนังเยอะพอสมควรวิตามินซีสูงนะครับแล้วก็มีกากใยอาหารค่อนข้างสูงเหมาะสำหรับสาวๆนะครับที่เอาไว้ลดน้ำหนักนะครับเพราะเราทานเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีกากใยเยอะทำให้เรารู้สึกอิ่มเร็วทำให้แล้วไอ้มันจะไม่มีพวกไขมันมันจะมีพวกวิตามินมันมีพวก กากใยอาหารซะส่วนใหญ่มันก็เลยทำให้สาวๆเนี่ย ควบคุมน้ำหนักตัวเองได้นะครับก็โอเคครับผมฝากเอาไว้ครับสำหรับการปลูกฝรั่งกิมจูบนกระถางนะครับ นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่น กระดิ่งนะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสวนเกษตรเคอร์ฟิว สองพันยี่สิบ บายนายช่างนะครับเพื่อเพื่อเราจะได้ทำคลิปดีๆมาแลกเปลี่ยนกันขอบพระคุณครับสวัสดีครับ